ทำไมคนจบ Stanford ถึงประสบความสำเร็จ เพราะที่ Stanford จะปลูกฝัง 3 ค่านิยมนี้ค่ะ One, not taking a no for an answer คือการที่เราเนี่ยไม่รับคำว่า no เป็นคำตอบ การที่แพรเรียนที่ Stanford เนี่ยแพรได้พบว่าการที่มีคนบอกเราว่าทำไม่ได้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะ คือ there's always a way around it ก็เช่นเพื่อนแพรอีกคนนึงนะคะ เป็นรุ่นพี่เนี่ยเขาอยากเปิดคาเฟ่ที่ Stanford นะคะ ใช้ที่ Stanford แล้วก็จ้างนักเรียน Stanford เนี่ยมาแบบทำกาแฟขายกาแฟตอนดึกอะค่ะ ตอนที่เด็กเขาแบบทำงานนั่งทำงานเนาะ ตอนแรกอะค่ะมันก็แบบยากมากๆเลย เพราะว่าคุณครูเขาจะแบบยอมให้เด็กมาเปิดคาเฟ่เองมาแบบเช่าที่มาขายกาแฟแบบอนุญาตให้เขาหรือว่าถ้าเกิดเด็กเขาทำอะไรพลาดขึ้นมาทำยังไงใช่ไหมคะ แต่สุดท้ายก็ทำได้ ตอนนี้คาเฟ่ก็ยังเปิดอยู่แล้วแบบ run entirely by students คือคนที่เป็นบาริสต้า คนที่เป็นแคชเชียร์ คนที่เป็น manager ของทั้งคาเฟ่เนี่ยเป็นนักเรียนหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างว่าแบบจากคำว่าทำไม่ได้เนี่ยเราเปลี่ยนให้กลายเป็นทำได้นะคะ คืออันเนี้ยไม่ได้บอกว่ามัน work in every situation นะ แต่ว่าแพรรู้สึกว่านิยามนี้ว่า don't take no for an answer มันสำคัญมากๆกับการสอน resilience resilience คืออะไร มันคือการที่ว่าถ้าเราแบบล้มเหลว เราเจออะไรข้อผิดพลาดเนี่ย เรากลับมาได้เร็วขนาดไหนนะคะสองนะคะคือ dreaming big ฝันใหญ่ ไม่มีใครที่นี่จะบอกคุณว่าความฝันของคุณเนี่ยใหญ่เกินไป คุณอยากทำงานที่ NASA อยาก build a rocket to space คุณทำได้ คุณอยากที่จะสร้างบริษัทตอนอายุ 18 นะคะคุณทำได้ คุณอยากที่จะให้มีคนมาลงทุนในบริษัทคุณแบบ 5 ล้าน US ดอลลาร์ คุณทำได้ ถ้าเราฝันใหญ่ความล้มเหลวมันก็ต้องเยอะตามไปด้วยถูกไหมคะ เพราะว่ากว่าเราจะไปถึงความฝันนั้นได้เราก็ต้องล้มเหลวหลายครั้งต้องเรียนรู้หลายครั้ง มันก็เลยทำให้กลายเป็นว่าเฮ้ยเพราะทุกคนอะฝันใหญ่หมดเลยอะการที่เรามีความฝันที่ยิ่งใหญ่อะมันไม่ใช่อะไรที่ไกลเกินตัวไม่ใช่อะไรที่ weird. It's so normal to have such a big dream. และสุดท้ายนะคะ3คือ asking questions คือการตั้งคำถามและการถามคำถาม การไม่กลัวที่จะถามคำถาม หลายคนคิดว่าการที่เราตั้งคำถามและถามคำถามเยอะเนี่ยมันแสดงว่าเราโง่ เพราะเราไม่รู้เรื่องเหมือนเราแบบ over like admitting we're stupid แต่จริงๆแล้วเนี่ย curiosity is so important. ความอยากรู้อยากเห็นนะคะ curiosity การที่เราอยากที่จะรู้ในเรียนรู้ในสิ่งที่เราไม่รู้ อยากที่จะถามคนอื่นมากมายเกี่ยวกับสิ่งที่เขาเป็น expert เนี่ยมันแสดงถึงความที่เราอยากเรียน มันแสดงถึงการที่เราไม่กลัวที่จะโดน judge โดยคนอื่นแพรมีอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ เคยทำงานให้ประธานาธิบดีใน White House เป็นแบบ super high ranking PR officer ให้ Bank of America ให้ Visa แล้วก็ให้ประธานาธิบดีหลายท่านมากๆ เขาก็บอกเลยว่าแบบอย่าไปกลัวการตั้งคำถาม แม้ว่าคำถามนั้นมันอาจจะดูแบบ stupid แต่ถ้าคุณอยากรู้จริงๆอ่ะคุณถามได้ The wisest people are the humblest people. คนที่ฉลาดจริงๆอ่ะคนที่เก่งจริงๆอ่ะคือคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนมากที่สุด เพราะอะไร เพราะเขารู้ดีว่าตัวเองไม่รู้อะไรเลย